ค่ะ
และบ่ายนี้ท่านผู้ชมคะเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละค่ะขณะนี้กำลังหารือกันอยู่เนี่ยเพราะว่าพลเอกอนุพงศ์ก็หารือกับกระทรวงมหาดไทยกับกกตนะคะแล้วก็จะมีการกำหนดกรอบเวลาในการจัดการการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและนายกเมืองพัทยา
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะรู้ดีรู้ชั่วกันนะคะไปฟังพลเอกอนุพงศ์ว่าจะพูดคุยเรื่องของอะไรบ้าง
ช่วงบ่ายเห็นว่ามีการประชุมกับทางกกตวันนี้จะมีความชัดเจนเลยไหมคะ เรื่องทิศทางการเลือกตั้งเตรียมการเลือกตั้งท้องถิ่น
ก็มาดูถึงความพร้อมของ ของส่วนเกี่ยวข้องนะคือทางกกตแล้วก็กระทรวงมหาดไทย นะถ้าพร้อมทุกอย่างก็จะได้ นำเรื่องเข้าครม.ให้ครม.พิจารณา วันนี้ก็คงจะ คงจะคงจะทราบนะว่าพร้อมหมด
ทีนี้ถามว่าจะสามารถเสนอเรื่องวันเลือกตั้งผู้ว่าผู้ว่ากทมและเมืองพัทยาเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้าหมายถึงว่าพรุ่งนี้ได้เลยหรือไม่เนี่ยนะคะไปฟังคำตอบค่ะ
ถ้าเรียบร้อยแล้วนี่หมายถึงว่าสัปดาห์หน้าตามที่เป็นข่าวเลยไหมคะ
ก็ ถ้าถ้าพร้อมขั้นต่อไปก็คือผมใช้คำว่าขั้นต่อไปนะขั้นต่อไปก็นำเข้าครม.ให้ครม.พิจารณาพอครม.พิจารณาแล้วก็แจ้งกลับไปกกต.ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนกกต.กำหนดแล้ว ว่าจะประกาศให้มีการเลือกตั้งวันใด แล้วก็เป็นหน้าที่ของกกต.
ก็เรื่องผู้ว่ากทมกับผู้ว่าพัทยายังไงคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถามกันมานานนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดทางนายกเองก็เคยบอกว่าน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนพฤษภาคม แต่วันนี้น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลังจากที่มหาดไทยเนี่ยประชุมร่วมกับทางกกตนะคะ ในระดับคณะทำงานระหว่างกระทรวงมหาดไทยกับสำนักงานกกตเพิ่งจะช่วงบ่ายที่ผ่านมาเดี๋ยวคงจะได้มีรายละเอียดกัน แต่อันนี้เราวางไทม์ไลน์ให้ดูค่ะคุณผู้ชมว่าถ้าวันนี้ประชุมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเห็นพ้องต้องกันขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรก่อนจะนำไปสู่การเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็ผู้ว่าเมืองพัทยานะคะ วันนี้ถ้าสมมติคุยกันเสร็จสรรพเรียบร้อยตามข้อตกลงที่ได้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการประสานงานและสนับสนุนการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของกระทรวงมหาดไทยให้ตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งก่อนจะนำเสนอให้ครม.พิจารณาครั้งต่อไปนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าไปดูตามพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถ้ารัฐบาลกำหนดชัดเจนแล้วว่าจะเป็นวันไหนหรือเห็นชอบแล้วเนี่ยหกสิบ วันหลังจากนี้ค่ะจะต้องจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จก็น่าจะไปตกอยู่ช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม หกห้า อย่างที่เคยเล่าสู่กันฟังเอาไว้ซึ่งตรงนี้เนี่ยระดับคณะทำงานของสองหน่วยงานเนี่ยมีการหารือกันก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็จัดทำแผนการทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะพูดง่ายๆเขาทำงานกันล่วงหน้าแล้วเสนอครม.รอครม.อนุมัติออกมาอนุมัติเสร็จสรรพแผนงานที่คณะทำงานทั้งกกต.และมหาดไทยเนี่ยได้วางร่วมกันได้จัดการร่วมกันแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้ทันที คาดการณ์ว่าถ้าเข้าสู่ที่ประชุมครม.แล้วครม.อนุมัติ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะทางมหาดไทยจะได้เสนอเรื่องต่อคณะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อเห็นชอบในการเลือกผู้ว่ากรุงเทพและรวมถึงสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสกนายกเมืองพัทยาและสมาชิกสภาเมืองพัทยาด้วยนะคะ พอเห็นชอบเสร็จสรรพเรียบร้อย เก้าถึงสิบเอ็ด มีนาคมค่ะสำนักเลขาธิการครม.เนี่ยจะได้แจ้งมติครม.ให้กกต.รับทราบ หลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมกกต.ต้องประกาศตราพระราชกฤษฎีกาก่อนนะคะว่าจะมีการเลือกตั้งทั้งที่กทม.แล้วก็ที่เมืองพัทยาต้องทำให้แล้วเสร็จภายในห้าวันค่ะ หลังจากนั้นก็จะได้เปิดรับสมัคร ซึ่งการเลือกตั้งวันเลือกตั้งเนี่ยที่เขามองกันเอาไว้เนี่ยก็คือน่าจะเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกห้า หรืออาจจะเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกห้า อันนี้ขึ้นอยู่นะคะว่าที่ประชุมเนี่ยจะเลือกวันไหนความชัดเจนในการเตรียมความพร้อม อย่างไรก็ตามถามกันมาเยอะค่ะว่าแล้วการแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยกกต.แบ่งยังไงบ้าง อันนี้ที่เขาคุยกันไว้คุยกันแล้วคร่าวๆนะคะระหว่างกกต.ประจำจังหวัดกรุงเทพกับกกต.ของจังหวัดชลบุรีเนี่ยเขากำลังรวบรวมความคิดเห็นอยู่ซึ่งทางกทมเนี่ยจะแบ่งตามเขตเลือกตั้งเป็นหลักค่ะเพราะฉะนั้น เขตกทมเนี่ยจะมีผู้ว่ากทมหนึ่งคนแล้วก็จะมีสมาชิกสภากรุงเทพมหานครห้าสิบคนตามจำนวนเขตปกครองห้าสิบเขตที่เป็นเขตเลือกตั้ง ส่วนที่พัทยาค่ะตรงนี้เนี่ยทางสำนักงานกกต.ชลบุรีเนี่ยแบ่งรูปแบบการแบ่งเขตเอาไว้สามรูปแบบให้กกต.พิจารณาก็คือจะมีนายกเมืองพัทยาหนึ่งคนแล้วก็มีสมาชิกเมืองพัทยาอีกรวมเป็นยี่สิบสี่คนด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามผู้ว่าที่ผู้สมัครคนไหนก็ตามที่บอกว่าพรรคเราผู้สมัครเรามีสก อยู่ในมือสี่สิบคน บางคนก็บอกว่ามีสกสขอยู่ในมือกว่าสี่สิบคนกว่าห้าสิบคนให้รู้เอาไว้ว่าสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเลือกกันได้มีแค่ห้าสิบคนเท่านั้นนะคะไม่ถึงร้อยคนไม่มีจำนวนเยอะอย่างที่หลายพรรคกล่าวอ้างกันว่ามีผู้สนับสนุนอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอความชัดเจนวันนี้ค่ะแต่ว่าไม่น่าจะทิ้งไทม์ไลน์ที่นำเสนอกันมาดังนั้นชาวกรุงเทพมหานครเตรียมตัวให้พร้อมนะคะช่วงประมาณกลางเดือนพฤษภาคม ดูคนที่รักดูจะพรรคก่อนแล้วแต่แต่ให้ดูคนที่รักดูผลงานดูความเป็นไปได้ดูนโยบายว่าเขาจะมาพัฒนากรุงเทพมหานครให้ท่านจริงหรือไม่เช่นเดียวกันที่เมืองพัทยาเพราะอย่าลืมว่าทั้งสองแห่งนี้เนี่ยทั้งพัทยาและกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวมีงบประมาณมาการจัดการงบประมาณการแก้ปัญหาต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยสามารถทำตามที่เราตั้งใจทำที่ตามที่เราต้องการได้หรือไม่อย่าเลือกคนที่ดีแต่พูดอย่าเลือกคนที่เข้าไปแล้วเนี่ยไม่ได้ทำงานให้เราจริงทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะได้สนองให้ว่าที่ผู้สมัครเนี่ยเขารู้ว่าประชาชนต้องการอะไรประชาชนคิดเห็นอย่างไรวันที่ คุณไปลงเลือกตั้งพวกเขานั่นแหละค่ะจะเป็นการทำทำให้พวกเขารู้ว่าเราควรที่จะเลือกคนแบบไหนเข้าสภาไปพัฒนาบ้านเมืองให้เราค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกับพี่เกียงหนันทขว้างค่ะ
ค่ะ